พ.ศ. 73น้ำเลยท่วมกรุงเทพ ย้ายมาอยู่ที่ละ
ครับ โอสาธุครับพ.ศ. 2573น้ำจะท่วมกรุงเทพ ที่แถวนี้สิแพงบ่ครับหลวงปู่
อันว่าละล้านว่า
กระสันบ่ขายดอกครับกระสันนะ ถ้าปี73ก่อน
อันพระเจ้าถึงมาอยู่ อันก็ยังกับเขาใหญ่ไหม คนกรุงเทพถึงลังไม่เกิดเมื่อเขาใหญ่มาก
อืม อืมครับ
พอ30 ตุลาน้ำมาเริ่มท่วมกรุงเทพมาเลย
อืมครับ ผมจะไปขายคอนโดออกก่อน
เด็กใหญ่ๆทะลมลงทะลมลงอะไรเยอะ แรงมาเขาใหญ่ทีละ
อืมสาธุ